ถึงมาทัวร์ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับเป็นยังไงบ้างครับคอนเสิร์ตซีด
ครับ อ๋อ สนุกครับ สนุกมาก
อืม
เพราะซีดเนี่ยเราเราไม่ได้มาซีดโชว์นานแล้วเหมือนกัน นครสวรรค์ก็ไม่ได้มา นานเหมือนกัน พูดถึงมาเที่ยวเองก็ไม่ได้มา มางานเองก็ไม่ได้มาฉะนั้นวันนี้ได้มาปุ๊บแฟนๆเหมือนเขาเขารอเรานะเขารอเรานานมากไม่ไม่พี่บี้ยังไม่มาสักที วันนี้พอมาปุ๊บเราเต็มที่แล้วก็
ชื่นใจไหมครับวันนี้เป็น
อืม
ชื่นใจมากแฟนพี่แล้วเราเล่นดึกห้าทุ่มอย่างเงี้ยแฟนๆก็อยู่รอแล้วก็ยังพลังยังเต็มเสียงกงเสียงกรี๊ดมา ไม่รู้นี่เขาจะไปโรงเรียนกันไหวกันหรือเปล่ายังไง
เอ้ยเห็นว่าแฟนคลับของพี่บี้แบบว่าจากกรุงเทพมาที่นี่เลยนครสวรรค์เลยความแบบ
มีครับ แล้วเมื่อกี้เห็นมีชาวจีนด้วย
อืมเอาจริงเหรอ
ชาวจีนเขาเขาแวะมากลุ่มหนึ่งแฟนๆชาวที่กรุงเทพก็เลยขนมากันด้วยเลย
อืม
เป็นไงครับตอนนี้ถ้าพูดถึงแฟนเพลงชาวจีนพอดี
แมงเข้าปาก <laughs>
พูดถึงแฟนเพลงชาวจีนพอดีมีโอกาสที่จะได้ออกอัลบั้มภาษาจีน
ยังครับเราพูดภาษาจีนไม่ได้เนาะเราก็ค่อยๆฝึกวันละนิดวันละหน่อยอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆแซวๆกันไปแต่ว่า เราได้ทำเพลงเป็นภาษาจีนอย่างเช่นเพลงเรื่อง ละครละครเรื่องหัวใจศิลานะครับหรือว่าเพลงดักดอกรักริมทาง
อ๋อครับ
เราก็ได้มีแปลงเป็นภาษาจีนในเพลงของไตเติ้ลหัวไตเติ้ลท้ายเหมือนกัน
ได้ติดตาม feedback นะคะว่าเป็นยังไงเขาพูดถึงยังไงบ้าง
ดีมากครับ feedback ดีมากเพราะละครที่จีนเนี่ยเวลาเราไปฉายเนี่ยเขาจะ rerun เยอะงะบางช่องก็ on air เดือนเดือนครึ่งบางช่องก็ on air ทั้งวันทั้งคืนอาทิตย์หนึ่งบางช่อง on air แล้ว on air อีกอะไรเงี้ยเขาเขาจะ rerun กันเยอะทำให้เหมือนกับว่า กระแสละครที่ละครไทยนะฮะทุกๆเรื่องเลยของทุกๆค่ายที่ไปที่จุดนั้นเนี่ยตอนนี้เริ่มเริ่มที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างจะมีชื่อในจีนเหมือนกัน
บี้คะอย่างแบบว่าละละครของบี้เนี่ยคือส่วนใหญ่เอ่อแฟนแฟนคลับชาวจีนเนี่ยก็จะมาจากละคร
จ้ะ ครับ
อย่างนี้เราเว้นวรรคไปกลัวเขาจะแบบคิดถึงไหมหรือว่ามันจะไม่ต่อเนื่องไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ตอนนี้เป็นแฟนพัฒนาแล้วครับเขาของบ้านเขาเป็นยูกุคล้ายๆ YouTube บ้านเราอะฮะเขาก็จะกดแล้วก็เจอเพลงนบัดนาวนะฮะแล้วก็เจอผลงาน ซิทคอมนักกับนัดหรือว่าอะไรต่างๆผลงานเพลงหรือว่าเราไปโชว์ตัวอย่างเงี้ยเดี๋ยวแฟนๆก็จะถ่ายคลิปลง YouTube แล้วก็ยูกุ
อืม
แฟนๆที่จีนก็จะกดดูเขาจะหายคิดถึง
เรียกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะหายคิดถึงกันเลย
อ๋อไม่ต้องกลัวครับแต่ว่าผมเห็นเขา สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันแวะมาผมมันจะเห็นหน้าแฟนคลับชาวจีนเนี่ยไม่ซ้ำหน้าเหมือนกับว่าเขา tag team กันมา
อืมสรุปว่าปีนี้จะไม่ได้เห็นละคร
ไม่แน่เหมือนกันครับตอนนี้ช่วงโปรเจกต์เรายังประชุมกันอยู่แต่ว่าแต่ว่ากำลังทำซิงเกิลใหม่อยู่
แต่ว่ามีแน่ๆแบบว่าอาจจะได้เห็นประมาณปลายปีอะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับพี่บี้
ครับผมครับผมซิงเกิลอ่ะซิงเกิลหรือว่าละครเนี่ย
ละคร
โทษครับละครนี่ยังไม่ไม่รู้ไม่ทราบครับว่าเป็นยังไงแต่ว่าซิงเกิลเนี่ยเราค่อยๆทำไปเลย
อ๋อ
สรุปยังที่บอกว่ามายาลิสยานี่คือก็ยังไม่ได้มีการคุยกัน
ยังครับผมจะรู้ต่อเมื่อว่าโปรเจกต์มันสมมติโปรเจกต์มันเคาะแล้วเนี่ยโป้ง
เออ
ผมโชคดีที่มีทีมงานนะครับทีมงาน Exact มีพี่บอยเขาคอยดูบทให้คอยสกรีนบทให้อะไรเงี้ยทำให้งานกว่าจะมาถึงเราเนี่ยมันมาสกรีนเรียบร้อยแล้วก็เราจะรู้ต่อเมื่อว่ามันเคาะแล้วว่าเป็นเธอ
เออ
ครับ <laughs> อะไรเงี้ย
ถึงจะรับ
คือต้องเล่น
ครับผม
อืมครับ
อืมอันนี้ถามเรื่องซิงเกิลนิดนึง
จ้ะ
นบัดนาวเป็นยังไงครับกระแสตอบรับมั้งครับ
เพลงน้ำบัตรนาวเป็นยังไงบ้าง
ดีมากๆครับผม ผมเข้าไปใน YouTube อะฮะตอนนี้ก็ห้าล้านกว่าคลิกแล้วห้าล้านกว่าวิวนะฮะแล้วก็ ยอดดาวน์โหลดดีมากๆยอดตามคลื่นวิทยุต่างๆก็ดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็แฟนๆเนี่ยเต้นตามกันเยอะเต้นตามกันเยอะเยอะมากๆเลยแล้วก็เลย คิดว่าต้องต้องมีการจัดกิจกรรมอะไรสักอย่างก็นี่แหละครับกิจกรรมสุขสนุกและบัดนาวที่ส่งเสื้อกันไปก็มีคนส่งมาเยอะ
หลายคนบอกว่าเพลงแบบว่าอะไรจังหวะหรือว่าสำนวนมันจะเริ่มแปลกขึ้นแปลกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะแตกต่าง
จริงมันมีการพัฒนาครับเล็กๆน้อยๆเนาะจากจากที่เราร้อง บางครั้งเป็นฮิปฮอปบ้างนะเป็นป๊อปบ้างอะไรบ้างนี่เป็น pop dance ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ที่เราทำกันอยู่แล้วนะแต่ว่าเราก็พัฒนาเอาแทรกแทรกสอดแทรกคำนี้พูดยากสอดแทรกสามช่าเข้าไปนะครับเล็กๆเบาๆนิดๆอะไรเงี้ยแล้วก็ประกอบกับ sound ดนตรีฮิปฮอปอิเล็กทรอนิกส์ทับมันเข้าไป ให้มันซ้อนแล้วก็แล้วก็ทับกันไปแล้วก็ในเรื่องของคำเนี่ยมันจะมีช่วงให้เป็นลูกทุ่งเป็นลิเกหน่อยเอชาเอชานี่ก็ดึกแล้วเนาะแล้วก็แรปเป็นเป็นแบบไทยๆอ่ะบัดนั้นบัดนาวฟ้าเรื่องเนื้อคู่อะไรเงี้ยเราเราก็อยากให้มันแบบ ฟังแล้วมันดูเออมีอะไรแปลกๆนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบหลุดโลกออกไปขนาดนั้น
จะมีแปลกกว่านี้ไหมคะ
ต้องติดตามครับต้องติดตามติดตาม
อืมแต่คือสรุปว่า feedback โอเคดี
feedback ดีมากครับดีมากเพลงนี้ดีมากขอบคุณมากๆขอบคุณแฟนๆมากๆครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องเนื้อร้องทำนองครับ เรื่องท่าเต้นนี่ก็เป็นจุดเด่นของบี้เหมือนกันเพลงน้ำบัดนาว
ครับ
เราจะได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆจากซิงเกิลใหม่หรือเปล่า
ซิงเกิลใหม่นี้นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นเพลงช้าคาดว่านะครับคาดว่าแต่ถ้าเป็นเพลงเร็วเนี่ยเดี๋ยวได้เห็นท่าเต้นอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆแน่นอน
เห็นว่าเราเป็นหนุ่มขวัญใจแบบว่าแซงหน้ารู้สึกว่าจะเป็นหนุ่มชาวจีนหนุ่มชาวของเกาหลีเอ้ยหรือจีนนี่แหละว่าพี่พี่แซงหน้าติดอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
อ๋อช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่า เรามีละครนะครับ
คิงบอมมั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ป่ะคิงบอม
ผมจำไม่ได้อย่างนั้น <laughs> ผมเดาว่าน่าจะเป็นละครเราเนี่ย on on air ณเวลานี้ แล้วก็ rerun อย่างที่บอกครับ rerun ช่วงนี้ก็ rerun ช่วงนี้ก็ rerun ทำให้ช่วงเวลานี้คนเห็นเราเยอะ คนก็เลยพอจะจำเราได้ก็เลยโหวตให้เราแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงละครเรื่องอื่นก็เป็นคนอื่นครับสลับช่วงกันไป
เออ เรียกว่าเราปลื้มไหมครับโอ้โหได้เป็นแบบว่าฮอตฮิตในเมืองไทยด้วยแล้วก็เป็นที่จีนด้วย
ก็ยินดีครับมีมีคนรักมีคนชอบผลงานเราก็ยินดีเพราะทุกวันนี้เราทำงานอ่ะเราต้องการที่จะทำให้คนคนที่รับฟังแล้วก็รับชมผลงานของเรามีความสุขดูแล้วเออยิ้มอ่ะมีความสุขไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยมันมันแค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว
แล้วอย่างนี้มีโอกาสไหมครับที่ว่าจะโดนดึงตัวไปเล่นละครหรือไปร่วมงาน
ฉัน อืม ที่จีน
ที่จีนเหรอครับ
ต่าง
เอ่อไม่แน่ใจครับอย่างที่บอกผมจะรับรู้ต่อเมื่องานเนี่ยมันเคาะแล้วเขาอาจจะมีอาการคุยกันบ้างอะไรกันบ้างเนี่ยเรื่อง
เออ
process เนี่ยผมไม่ค่อยรู้ ครับ
ที่ผ่านมามีคุยกันเยอะมาก
เอ่อก็มีมีจริงๆมีเรื่องของงานเพลงนิดหน่อยนะเรื่องของงานเพลงของค่ายเพลงที่นั่นแล้วก็ ละครบ้างหรือว่างานร้องเพลงโชว์ตัวอะไรเนี่ยก็มีติดต่อเข้ามาแต่ว่าผมอาจจะติดในเรื่องของภาษาภาษาผมไม่แข็งแรงสำเนียงต่างๆหรือว่าการโต้ตอบกับคนจีนอะไรเงี้ยพูดโต้ตอบไม่ได้
ครับ อืม ครับ
จำได้เป็นแต่ประโยคประโยคแล้วก็ไปแหย่ แฟนๆอะไรเงี้ยพูดแกล้ง
ตอนนี้พี่บี้ก็เลยแบบว่าลุยงานเพลงอย่างเดียวละครก็ขอ
ครับผม
ไอ้นี่ไว้ก่อน
ละครช่วงนี้เป็นนักกันนัดครับ
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้ชีวิตช่วงนี้ก็จะมีการพกเรียนร้องเรียนเต้นเพื่อเตรียมตัวกับโปรเจกต์ต่อไปเราไม่รู้เป็นอะไรจะเป็นละครหรือเป็นเอ่อเป็นเพลงหรือเป็นคอนเสิร์ตหรือเป็นอะไรเงี้ยเราต้องต้องเตรียมให้พร้อมเดี๋ยวเขาจะประชุมกันอีกทีว่าโปรเจกต์เป็นอะไร
อ่า แต่โปรเจกต์ต่อไปนี่ต้องแบบสไตล์คนดูแบบว่ายิ่งกว่านี้อีกใช่ไหมครับ
โอ้ไม่ไม่ครับครับเราทำสบายๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเราคาดหวังว่ามันจะต้องยิ่งใหญ่หรือว่าอะไรเนี่ยมันจะเกิดแรงกดดันฉะนั้นเราทำสบายๆเราทุกคนทำทำกันเต็มที่ทำให้ทุกคนคนดูฟังแล้วคิดว่าเออเขาดูเราเขาชอบเราแบบนี้ดูแล้วเขามีความสุขแล้วก็เราคนทำก็มีความสุขด้วยแค่นี้โอเคแล้ว